สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูโหน่งจะมาสอนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ วันนี้ครับจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ เรื่องแรกนะครับ สภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพ ให้นักเรียนนะครับดูในรูปภาพทั้ง 4 รูปนี้นะครับ ก็ในรูปภาพนะครับก็จะเป็นเด็กๆแสดง อารมณ์ต่างๆนะครับ มีทั้งโกรธ นะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส กลัวนะครับ รวมไปถึงการร้องไห้ คำถามนะครับ นักเรียนเคยมีอารมณ์เหมือนเด็กในภาพใดบ้าง และเหตุใดจึงมีอารมณ์แบบนั้น นักเรียนคงได้คำตอบแล้วนะครับ มาดูความหมายของอารมณ์นะครับ อารมณ์เนี่ยก็หมายถึงความรู้สึกภายในจิตใจที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบๆตัว ซึ่งสามารถแสดงออกได้หลากหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มากระทบต่อจิตใจ อารมณ์สามารถแบ่งได้2ลักษณะดังนี้นะครับ 1. อารมณ์ทางบวก แล้วก็2นะครับ อารมณ์ทางลบ อันนี้คือลักษณะของอารมณ์ทางบวกนะครับ อารมณ์ด้านบวกนะครับ จะมีอารมณ์ ที่เกี่ยวกับชอบใจ ดีใจ ปลื้มใจ รัก สนุก แล้วก็ขำขัน อารมณ์ที่ครูกล่าวมา เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นอารมณ์ทางบวกนะครับ อารมณ์ทางบวกเนี่ยนะครับ ลักษณะอารมณ์ทางบวกเนี่ยจะส่งผลดีต่อสุขภาพ มาดูทางด้านอารมณ์ทางลบบ้างครับ ว่ามีอารมณ์อะไรบ้างนะครับ มีเศร้าใจ เสียใจ เครียด เกลียด ตกใจ โกรธ อารมณ์โกรธ อิจฉาริษยา เสียใจ เศร้า กลัว เกลียด วิตกกังวล เครียดนะครับ ลักษณะอารมณ์ทางลบเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพ มาดูลักษณะของอารมณ์ต่างๆนะครับ อารมณ์แรกนะครับ อารมณ์พึงพอใจหรือเบิกบานใจนะครับ นักเรียนก็จะเห็นรูปเด็กนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เป็นลักษณะอารมณ์ที่ดีนะครับ เกิดขึ้นเมื่อได้สิ่งที่ต้องการ ประสบความสำเร็จ ในเรื่องที่คาดหวัง หรือได้รับสิ่งที่ดี เช่น ได้รับรางวัล ได้รับคำชมเชย อารมณ์ที่2นะครับความอยากรู้อยากเห็นนะครับวัยของเราเนี่ยนะครับเป็นวัยเรียนนะครับเพราะงั้นลักษณะของวัยเรียนเนี่ยเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆและจะทดลองเพื่อแสวงหาสาเหตุของเรื่องนั้นๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ให้มากขึ้นนะครับนักเรียนต้องเลือก ใช้นะครับความรู้อยากเห็นให้เป็นประโยชน์นะครับเช่นการศึกษาค้นคว้าต่างๆนะครับ อารมณ์โกรธนะครับอารมณ์โกรธเนี่ยนะครับอาจจะเกิดจากการไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการหรือไม่สามารถทำสิ่งที่ต้องการได้การแสดงออกถึงอารมณ์โกรธเนี่ยอาจแสดงโดยการต่อต้านนะครับหรือการดื้อเงียบนะครับหรือแสดงอาการรุนแรงนะครับเสียงดัง วันนี้คุณหนงก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับมีอยู่2ข้อนะครับให้นักเรียนตอบคำถามนะครับข้อที่1อารมณ์หมายถึงอะไร นะครับแล้วก็ข้อที่2นะครับอารมณ์แบ่งได้กี่ลักษณะและแต่ละลักษณะเนี่ยมีอารมณ์แบบใดบ้าง ให้นักเรียนทำลงในสมุดของตัวเองนะครับแล้วก็ พบกันใหม่นะครับใน ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ